สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Joe's Diary กันอีกครั้ง วันนี้เนี่ย ผมจะมาเป็น Beauty Blogger หนึ่งวัน เพื่อมารีวิวผลิตภัณฑ์เหล่านี้ครับ เราลองมาดูกันดีกว่านะครับว่า ถ้าให้ผู้ชายหนึ่งคนที่ไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับครีมเลย แล้วมารีวิวผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ในบรรดาครีมเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีสักตัวหรือสองตัวที่ผมเคยใช้มาแล้ว แต่ว่าที่เหลือเนี่ยผมไม่มีไอเดียเลยครับว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้าง ส่วนตัวที่ผมใช้บ่อยๆนั่นแหละครับ มีแค่นี้เองครับ อันนี้เอาไว้ใช้ทาหน้า ส่วนอันนี้เอาไว้ใช้ทาปาก แค่นี้เองครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรีวิวกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ด้านล่างให้ด้วยนะครับ อย่างแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือสเปรย์น้ำแร่สองตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นของยี่ห้อ Avène ส่วนอันนี้ยี่ห้อ Omorovicza ครับ ตัวของ Avène เนี่ยจะเป็นน้ำแร่ทั่วๆไปครับ เหมาะสำหรับใช้คืนความชุ่มชื้นให้กับผิว หลังจากที่กรอกออกมาจากด้านนอกครับ วิธีใช้เนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ แค่เขย่า เปิดฝา สเปรย์ห่างจากหน้า สามสิบเซนติเมตรครับ หมดนี่ว่า
A few moments later.
ด้วยละอองสเปรย์ที่ค่อนข้างละเอียด แล้วก็ออกมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย เวลาเราสเปรย์ลงไปบนผิวหน้า ทำให้รู้สึกสดชื่นมากเลยครับ และเนื่องจากมันเป็นน้ำแร่ ผมคิดว่ามันคงช่วยบำรุงผิวหน้าให้ดูดีขึ้นด้วยครับ ดังนั้นแล้วมันจะดีเข้าไปอีก ถ้าเกิดเราแช่ไว้ในตู้เย็นก่อนเอามาใช้ครับ ส่วน Omorovicza เนี่ยก็เป็นสเปรย์น้ำแร่เหมือนกัน มาจากประเทศฮังการีเลย เพราะมีเขียนไว้ว่า Queen of Hungary Mist ครับ ตัวละอองสเปรย์ของตัวนี้เนี่ยจะละเอียดกว่าของตัว Avène ครับ รวมไปถึงกลิ่น ตัวนี้เนี่ยมีกลิ่นหอมมากๆ เวลาสเปรย์แล้วก็ทาลงไปบนหน้าเนี่ยจะได้ความสดชื่นเป็นอย่างมากเลยครับ แล้วหลังจากที่นวดหน้าไปสักพักหนึ่งก็จะสัมผัสได้เลยครับว่าผิวหน้าเนี่ยนุ่มแล้วก็เนียนมากขึ้น ผมคิดว่าในนี้เนี่ยไม่ใช่น้ำแร่อย่างเดียวหรอกครับ เขาคงผสมอะไรบางอย่างเพื่อที่จะช่วยฟื้นฟูผิว ให้ดูดีแล้วก็ชุ่มชื้นมากขึ้นด้วยครับ แต่กลิ่นหอมเนี่ยหอมมากๆเลยครับ อันต่อไปเนี่ยก็ยังเป็นสเปรย์อยู่ครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้กับหน้านะ เอาใช้กับผม เพราะว่ามันคือ dry shampoo ครับสำหรับคนไทยเราแล้วเนี่ย การอาบน้ำถือเป็นหนึ่งกิจวัตรประจำวันเลยครับ แต่ว่าการมาอยู่ที่ออสเตรเลีย โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวเนี่ย การอาบน้ำทุกวันเช้าเย็นบางทีก็อาจจะไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเทมตัวนี้เนี่ยช่วยเหลือได้มากเลยครับ เพราะคุณสมบัติของมันก็คือช่วยลดความมันของเส้นผมและหนังศีรษะ รวมไปจนถึงดับกลิ่นด้วยครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าใช้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยจะไม่ต้องสระผมอีกเลยนะครับ เพราะว่าผลของมันเนี่ยอยู่ได้แค่ระยะสั้น ครึ่งวันหรืออย่างมากก็หนึ่งวันครับ วิธีใช้ของมันเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ แค่สเปรย์ใส่เส้นผมชโลมให้ทั่วศีรษะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับ หมดจากสเปรย์แล้วเราก็มาต่อที่ครีมกันดีกว่า ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับครีมมากนัก แต่ก็พอรู้มาบ้าง ว่าจะต้องเริ่มจากตัวที่มีความเข้มข้นน้อย ไปหาความเข้มข้นมากครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราเริ่มกันที่ครีมที่มันมีเนื้อใสกันก่อนครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Micro Essence ของ Estee Lauder ครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดแล้วเนี่ย ตัวนี้บ้านเราจะเรียกว่าน้ำตบถูกไหมครับ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าปกติแล้วเขาใช้กันยังไง เพราะที่ผมใช้เนี่ยก็คือแค่เทลงบนฝ่ามือ แล้วก็นวดไปที่หน้าเลยครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มีโอกาสใช้บ้างเป็นครั้งคราวครับ แล้วผมก็รู้สึกชอบมันด้วยครับ เหตุผลก็เพราะว่าอย่างแรกเลยมันไม่ได้มีความเหนียวเหนอะหนะมาก แล้วก็พอทาไปปุ๊บ สักพักหนึ่งมันก็ซึมเข้าไปในผิวแล้วครับ เอาละครับ มาถึงน้ำตบอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นของ Dior ซึ่งผมก็ไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าเป็นยังไงบ้าง เนื้อครีมของตัว Dior ตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างเข้มข้นกว่าของตัว Estee Lauder ครับ แต่พอเราทาลงไปบนผิวแล้วเนี่ย มันก็ซึมได้เร็วเหมือนกันครับ และด้วยกลิ่นหอมของกุหลาบเนี่ย เวลาทาลงไปบนหน้าทำให้รู้สึกสดชื่นมากเลยครับ เรามาต่อกันที่ครีมที่มีเนื้อข้นขึ้นมาอีกนิดนึงดีกว่า นั่นก็คือนี่ Water Cream ของ Tatcha ครับ จากชื่อครีมที่ว่าเป็น Water Cream เนี่ย ผมก็เลยคิดว่าเนื้อมันน่าจะเบาบางกว่าครีมทั่วไปครับ อันนี้คือด้านในของมัน เห็นไหมเอ่ย เนื้อครีมเนี่ย ผมมองว่ามันก็คล้ายๆกับตัวของโบฮิมะเหมือนกันนะ กลิ่นก็ด้วยเหมือนกันครับ แต่พอลองมาทาดูแล้วเนี่ย มันมีความใส และมีความเข้มข้นน้อยกว่าตัวของโบฮิมะเยอะเลยครับ และจากชื่อเนี่ย ผมก็เดาได้ว่าในครีมคงจะมีส่วนประกอบของน้ำที่เยอะอยู่พอสมควร ดังนั้นแล้วเนี่ย ครีมที่ทาลงไปบนผิว มันก็จะดูดซึมง่ายเหมือนกันครับ หลังจากที่ปล่อยให้แห้งแล้วเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยครับว่าผิวมีความเนียนนุ่มมากขึ้น แล้วก็มีความชุ่มชื้นมากขึ้นด้วยครับ มาถึงครีมตัวต่อไปกันบ้างดีกว่าครับ นั่นก็คือ ครีมยี่ห้อ Kiehl's ครับ ตัวนี้เนี่ยผมเป็นคนซื้อให้แฟนของผมเองครับ แต่ว่าน่าเสียดายตรงที่เขาแพ้ครีมยี่ห้อนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยความรับผิดชอบจึงตกมาที่ผม ผมต้องใช้ตัวนี้แทนครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ เป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองมากนัก ผ่านไปเกือบหนึ่งปี ครีมยังลดไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้งครับเนี่ย เนื้อครีมของตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างใสกว่าของตัวที่แล้วครับ ส่วนเรื่องกลิ่นเนี่ย ตัวที่แล้วจะหอมกว่าครับ แต่ถ้าตัดเรื่องความใสและกลิ่นออกไปแล้วเนี่ย ผมว่าสองตัวนี้ก็เหมือนกันเลยครับ นั่นก็คือซึมเร็วแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวครับ และนี่ก็คือครีมอีกหนึ่งตัวที่ผมซื้อให้แฟนผมครับ นั่นก็คือตัวนี้ ครีมของชิเซโดนี่เองครับ อย่างที่เห็นในภาพเลยครับ จริงๆแล้วตัวกระปุกจะใหญ่กว่าตัวนี้ แต่ว่าผมถอดตัวฐานออกไปเนื่องจากมันใหญ่เทอะทะเกินไปฮะ เนื้อครีมตัวนี้เนี่ยดูจากภายนอกก็จะคล้ายๆกับตัวของทัชชาครับ ที่มีสีขาว แต่ว่าความเข้มข้นเนี่ย ดูแล้วตัวนี้เข้มข้นกว่าครับ และเนื่องจากเนื้อครีมเนี่ยมีความเข้มข้นมากกว่า มันก็เลยซึมเข้าไปในผิวหนังเราได้ช้ากว่าครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยครีมตัวนี้เนี่ยก็ให้ความชุ่มชื้นได้มากกว่าเหมือนกันครับ ส่วนเรื่องกลิ่นเนี่ย ผมว่าตัวนี้เหมือนกลิ่นแป้งเด็กจอห์นสันนะครับ หอมดีครับ มาถึงครีมตัวสุดท้ายที่จะพูดถึงกันแล้วครับ นั่นก็คือตัวนี้ จริงๆมันก็คือ whitening ธรรมดานี่แหละครับ ยี่ห้อ ด็อกเตอร์ซีลาโบ นี่ สาเหตุที่ผมรีวิวตัวนี้เนี่ย ก็เพราะว่าผมไม่เคยใช้ whitening มาก่อนเลย ก็เลยอยากจะรู้ว่าตัว whitening เนี่ย มันช่วยให้ขาวได้จริงไหม เพราะเห็นในโฆษณาเนี่ย ทาปุ๊บขาวปั๊บเลย เราลองมาดูกันดีกว่า ว่ามันจริงไหม เนื้อครีมเนี่ย ก็จะเหมือนกับครีมทั่วไป แต่อาจจะดูดซึมยากนิดนึง คงต้องรอสักพักหนึ่งเพื่อให้ครีมนั้นแห้งลงครับ ส่วนเรื่องกลิ่นเนี่ย whitening ตัวนี้ไม่ได้มีกลิ่นพิเศษอะไรครับ เฮ้ย มันขาวจริงว่ะ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย จะเห็นได้เลยครับว่า ข้างที่ทาเนี่ยขาวกว่าข้างที่ไม่ได้ทาอีก โอ้ มหัศจรรย์มาก และเมื่อจะดูแลผิวหน้ากันทั้งทีเนี่ย ก็ต้องดูแลกันให้ครบส่วนถูกไหมครับ ตัวต่อไปที่ผมจะมารีวิวก็คือตัวนี้ครับ เซรั่มยี่ห้อ Ordinary ครับ คุณสมบัติของตัวนี้เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดจะช่วยกระชับถุงใต้ตา แล้วก็รวมถึงพวกริ้วรอยต่างๆ รอบดวงตาด้วยครับ วิธีการใช้ที่ถูกต้องเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องทำยังไง แต่ที่ผมทำก็คือบิดฝาขึ้นมาครับ แล้วก็เอาไอ้แท่งแก้วเนี่ยไปแปะตรงถุงใต้ตา แล้วก็เปลือกตาด้านบน เสร็จแล้วก็ ใช้นิ้วเนี่ยเกลี่ยครีมให้มันทั่วครับ ตั้งแต่หัวตาไปจนถึงหางตา ด้านบนเหมือนกันครับ หลังจากที่ทาตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ก็จะรู้สึกตึงๆบริเวณที่เราทาครับ อยู่สักประมาณ สี่ถึงห้า นาที แล้วหลังจากที่ครีมมันซึมเข้าไปแล้วเนี่ย ความตึงนั้นก็จะหายไปครับ ถ้าถามถึงผลลัพธ์เนี่ย อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลา รวมถึงความสม่ำเสมอในการใช้ตัวนี้ครับ แต่ว่าผมอะนานๆใช้ที เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์มันก็คงไม่เห็นหรอกครับ ส่วนต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คือริมฝีปากครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว ผมใช้ตัวนี้ครับ Lucas Paw Paw ตัวนี้เนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากเลยในออสเตรเลีย ที่ผมใช้ตัวนี้เนี่ย เพราะว่ามันถูกครับ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายมาก พกพาสะดวกด้วยเหมือนกัน ถึงแม้ว่าผมจะใช้ตัวนี้บ่อยที่สุด ก็ไม่ได้แปลว่าผมจะชอบมันที่สุดนะครับ สำหรับตัวผมเนี่ย ข้อเสียของตัวนี้ก็คือมันจะมีเนื้อครีมที่มีลักษณะคล้ายกับวัสลีน ซึ่งมันดูดซึมได้ยากครับ เวลาทาไปแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรติดอยู่ที่ริมฝีปากตลอดเวลา สามตัวนี้เนี่ยคือลิปบอลที่ผมจะมารีวิวเพิ่มเติมครับ ตัวนี้เป็นของ Estee Lauder อันนี้ของ MAC ซึ่งแฟนผมเพิ่งสั่งมาครับ และเพิ่งได้รับเมื่อ สองสาม วันนี้เอง ส่วนอันนี้เป็นของ Kiehl's ผมชอบนี้มากที่สุดเลยครับ เพราะอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงครับ เรามาพูดถึงลิปมันของ Estee Lauder กันก่อนดีกว่านะครับ ของ Estee Lauder เนี่ยเปิดฝามาปุ๊บ จะเจอก้านเอาไว้ใช้ทาเลยครับ ตรงส่วนปลายเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับฟองน้ำหุ้มอยู่ เราสามารถใช้ส่วนนี้เนี่ยทาลงไปบนริมฝีปากได้เลยครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยมันไม่ถนัดเลยครับ ดังนั้นที่ผมทำก็คือเอาแค่ส่วนปลายมาแปะตรงฝีปาก เสร็จแล้วก็เอานิ้วทาครับ แค่นี้เอง สะดวกกันตั้งเยอะ เนื้อครีมของตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างหนืด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาทาลงไปแล้วจะรู้สึกเหนอะหนะ ไม่สบายริมฝีปากครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวกลิ่นของมันผมก็ไม่ชอบเหมือนกันครับ จากภายนอกก็น่าจะเดาได้ว่าเป็นสตรอเบอรี่ แต่จะมีกลิ่นที่คล้ายๆกับลิปสติกที่ค่อนข้างแรงครับ ซึ่งผมไม่ชอบตัวนี้มากเลย ลองดูของ MAC กันบ้างดีกว่า ส่วนของ MAC เนี่ยตรงปากหลอดจะถูกออกแบบมาให้เราสามารถบีบเนื้อครีมลงบนริมฝีปากได้เลยครับ ก็สะดวกดีนะครับ เนื่องจากเนื้อครีมของ MAC เนี่ยค่อนข้างใส ทำให้เวลาทาลงไปแล้วเนี่ยซึมลงไปได้ง่ายครับ ไม่รู้สึกเหนอะหนะมาก ส่วนเรื่องกลิ่นตัวนี้อาจจะไม่ได้มีมากมายครับ เอ๊ะ แต่เหมือนจะมีกลิ่นมิ้นท์ติดอยู่ที่ริมฝีปากนะครับ อืม สดชื่นดีเหมือนกัน เอาละมาถึงตัว Kiehl's กันบ้างครับ เนื้อครีมของตัว Kiehl's เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวของ MAC เลยครับ มีลักษณะใส ซึมเร็ว แล้วก็ไม่เหนอะปากครับ ส่วนเรื่องกลิ่น ตัวนี้เนี่ยมีกลิ่นของแครนเบอรี่ ซึ่งถ้าเกิดนึกไม่ออกก็จะเป็นกลิ่นหวานๆ อมเปรี้ยวนิดๆ ทำให้เวลาทาไปแล้วเนี่ยสดชื่นมากเลยครับ อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมชอบตัวนี้ก็คือประสิทธิภาพมันครับ แค่ทาทิ้งเอาไว้ข้ามคืน จากริมฝีปากแห้งๆ ก็ชุ่มชื้นขึ้นมาเลยครับ ดีมากๆเลยครับ อย่างที่บอกไปครับ ในบรรดาสี่ตัวนี้เนี่ย ผมชอบตัวนี้มากที่สุดเลย แต่ที่เลือกที่จะพกตัวนี้ไปเนี่ย เนื่องจากราคามันถูกครับ หาซื้อก็ง่าย พกพาสะดวก ถ้าเกิดทำหายไปเนี่ย ก็ไม่ได้เสียดายอะไรมากครับ ส่วนสามตัวนี้เนี่ย เก็บไว้ใช้ที่บ้านดีกว่าครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการ Review Cream และผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยผู้ชายที่ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับครีมครับ ชอบหรือไม่ชอบยังไง ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยก็จะรู้ว่าผมใช้ครีมเฉพาะบนแขนข้างซ้ายครับ ที่ทำแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าจะได้เห็นข้อแตกต่าง ระหว่างอันที่ใช้ครีมกับอันที่ไม่ใช้ครีม ก็แน่นอนแหละครับ ข้างซ้ายที่ทาครีมเนี่ย ทั้งนุ่ม เนียน และดูสุขภาพดี รวมถึงยังหอมด้วยนะครับ ส่วนข้างขวาเนี่ย ทั้งสากกระด้าง แห้ง ไม่ต่างอะไรกับกระดาษทรายเลยครับ แม่ เห็นผลแบบนี้แล้วเนี่ย ผมคงต้องกลับไปทาครีมแล้วล่ะครับ เพื่อให้หน้าเนี่ยดูดี <coughs> เพื่อให้หน้าเนี่ยเรียบเนียน ไม่เป็นกระดาษทรายแบบนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Joe's Diary สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย